Z T V.
บริษัทบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจำกัด ผู้บริหารสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์โปรโมเตอร์มอเตอร์สปอร์ตเบอร์หนึ่งของไทย แถลงข่าวการจัดการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบชิงแชมป์เอเชีย รายการ จี ที World Challenge Asia สองพันยี่สิบห้า สนามที่ สาม พบกับการแข่งขันที่ดุเดือดที่สุดด้วยรถแข่งซูเปอร์คาร์ จี ที สาม มากถึง สามสิบสาม คันจาก แปด ผู้ผลิตชั้นนำ แฟนความเร็วจะได้พบกับรถซูเปอร์คาร์ชั้นนำ และยังเป็นการรวมตัวของแบรนด์ยักษ์ใหญ่นักแข่งฝีมือดีจากทั่วโลกหลากหลายทวีปมากกว่า หกสิบ คน ถือเป็นประสบการณ์ที่พิเศษและหาได้ยากในประเทศไทยค่ะ ภายในงานยังได้มีการแถลงข่าวจัดการแข่งขัน Support Race รายการ Honda One Make Race สองพันยี่สิบห้า โดยบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด เตรียมระเบิดศึกอย่างยิ่งใหญ่ในช่วงสุดสัปดาห์เดียวกัน
เป็นรายการเดียวที่แฟนๆมอเตอร์สปอร์ตในไทยแล้วกันได้สามารถมาสัมผัส ปกติเราอาจจะเห็นรถพวกนี้ในเมืองในอะไรที่อาจจะไม่ได้เห็นในสถานการณ์ที่ได้ใช้ตัวเครื่องยนต์ของรถเต็มที่จริงๆครับ ก็อยากให้ทุกคนได้โอกาสมาสัมผัสเราอาจจะสัมผัส MotoGP แล้วแต่ว่า จี ที World Challenge Asia นี้ไม่แพ้เลยครับ มันสนุกแล้วก็ความมันแน่นอน รวมถึงปีนี้มี Circuit Partner ฝั่งของ Honda มาทำเป็นการแข่งขันเพิ่มด้วยครับ เป็น Support Race ก็อยากมา support นักแข่งไทยที่ได้เก็บประสบการณ์ได้แข่งร่วมกับรายการระดับโลก แล้วก็มาเชียร์รถของ จี ที World Challenge Asia ด้วยครับ
สัมผัสความมันเร้าใจ จี ที World Challenge Asia สองพันยี่สิบห้า สนามที่ สาม ระหว่างวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ถึง หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์ ห้ามพลาดนะคะ